สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลช่องที่เพื่อนๆ คุ้นเคยและติดตามกันอย่างเหนียวแน่น วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสกู๊ปพิเศษที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อคอบอลตัวจริงแบบเพื่อนๆ และสกู๊ปในวันนี้ก็คือ
ชายผู้ปั่นฟรีคิกเปลี่ยนโลก เดวิด เบ็คแฮม ในยุคที่ฟุตบอลอังกฤษเต็มไปด้วยพละกำลังและลูกกลางอากาศ เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดในกรุงลอนดอน เดวิด เบ็คแฮม เติบโตในครอบครัวชนชั้นแรงงาน ที่หล่อหลอมให้เขามีความมุ่งมั่นเกินวัย จากสนามเด็กเล่นเล็กๆ เขาหลงใหลในลูกฟุตบอลตั้งแต่ยังจำความได้ เขาเคยบอกว่า ความฝันเดียวในชีวิตคือการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานลูกหนังที่เปลี่ยนโลกทั้งใบ เดวิดเข้าร่วมสโมสรเยาวชนของท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนจะเข้าสู่ศูนย์ฝึกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นั่นเขาได้รับการฝึกฝนจากเหล่าตำนาน และแข่งขันในทีมเยาวชนรุ่นทอง ความสามารถในการเปิดบอลที่แม่นยำของเขาเริ่มเป็นที่จับตามอง เขากลายเป็นขวัญใจของโค้ชและเป็นที่คาดหวังว่าจะก้าวขึ้นทีมชุดใหญ่ในไม่ช้า ปี 1992 เดวิด เบ็คแฮม เปิดตัวในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาอยู่ในยุครุ่งเรืองของทัพปีศาจแดง ที่เต็มไปด้วยนักเตะหนุ่มฝีเท้าจัด เบ็คแฮมเริ่มโดดเด่นด้วยลูกฟรีคิกที่แม่นยำ และการเปิดบอลจากริมเส้น เขากลายเป็นปีกขวาที่สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งอย่างต่อเนื่อง ประตูสุดสวยจากครึ่งสนามที่ยิงใส่วิมเบิลดันกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขา สื่อมวลชนยกย่องว่าเขาคืออนาคตของฟุตบอลอังกฤษ ชื่อเสียงของเขาพุ่งทะยานในชั่วข้ามคืน และกลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ แต่ความโด่งดังนั้นก็มาพร้อมแรงกดดันมหาศาลที่ชายหนุ่มต้องแบกรับ เบ็คแฮมกลายเป็นตัวจริงในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลายสมัย เขาเป็นกำลังหลักในทีมชุดคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี 1999 ลูกเปิดของเขากลายเป็นอาวุธลับให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง เขาเริ่มเป็นที่ยอมรับในฐานะหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ในระดับทีมชาติ เขาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาถูกยกให้เป็นผู้นำคนใหม่ของทัพสิงโตคำราม แต่ในฟุตบอลโลกปี 1998 เขาถูกไล่ออกในเกมพบอาร์เจนตินา จากฮีโร่กลายเป็นผู้ร้ายของชาติ และต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างไม่เคยมีมาก่อน หลังเหตุการณ์นั้น เบ็คแฮมตั้งใจกลับมาอย่างแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม เขาใช้ฝีเท้าพิสูจน์ตัวเอง และค่อยๆ กู้ชื่อเสียงกลับคืนมา ในช่วงต้นยุค 2000 เขากลายเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษ นำทีมผ่านรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ด้วยประตูสุดคลาสสิกจากลูกฟรีคิก ชีวิตส่วนตัวของเขาเป็นที่จับตามองไม่แพ้สนามฟุตบอล การแต่งงานกับวิกตอเรีย อดีตนักร้องวงดังทำให้เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ชื่อเสียงของเขาแผ่ขยายไปไกลกว่าวงการกีฬา เขากลายเป็นไอคอนของแฟชั่น ไลฟ์สไตล์ และแรงบันดาลใจของผู้คนทั่วโลก ในปี 2003 เบ็คแฮมย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปยังเรอัลมาดริด การย้ายทีมครั้งนี้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก และเป็นจุดเปลี่ยนในอาชีพของเขา ที่สเปนเขาต้องปรับตัวทั้งเรื่องฟุตบอลและวัฒนธรรม แต่เขาก็ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้เสมอ ที่เรอัลมาดริดเขาเล่นร่วมกับบรรดานักเตะระดับโลกมากมาย เขากลายเป็นหนึ่งในแกนหลักของทีมยุคกาเล็กติโกส แม้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เขาก็ได้รับความเคารพจากแฟนบอล และสามารถคว้าแชมป์ลาลีกาในฤดูกาลสุดท้าย ก่อนจะอำลาทีม หลังจากลาเรอัลมาดริด เบ็คแฮมตัดสินใจย้ายข้ามทวีปไปยังสหรัฐอเมริกา เขาเซ็นสัญญากับ LA Galaxy ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ นี่เป็นดีลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลีกอเมริกัน และเปลี่ยนโฉมวงการฟุตบอลที่นั่น เบ็คแฮมกลายเป็นผู้จุดกระแสฟุตบอลในดินแดนบาสเกตบอลและอเมริกันฟุตบอล ชีวิตใน LA ของเขาเต็มไปด้วยแสงสีและความท้าทาย แม้ต้องเผชิญคำวิจารณ์ว่ามาเพื่อเงิน แต่เขาก็แสดงความทุ่มเทอย่างเต็มที่ เขาช่วยทีมคว้าแชมป์ลีก และทำให้ฟุตบอลอเมริกันเป็นที่นิยมมากขึ้น เขายังเปิดทางให้นักเตะระดับโลก ย้ายมาเล่นในเมเจอร์ลีกอีกมากมาย ในช่วงที่ยังมีสัญญากับ LA Galaxy เขาเคยถูกยืมตัวไปเล่นให้ AC มิลาน นี่เป็นการกลับมาสู่เวทียุโรป เพื่อรักษาฟอร์มในระดับสูง เขาแสดงให้เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคสำหรับนักเตะที่มีวินัยและหัวใจนักสู้ แฟนบอลอิตาลีต่างยกย่องในความเป็นมืออาชีพของเขาอย่างมาก แม้จะได้รับบาดเจ็บหนักที่เอ็นร้อยหวาย จนพลาดฟุตบอลโลกปี 2010 แต่เบ็คแฮมก็ยังร่วมเดินทางกับทีมชาติในฐานะที่ปรึกษา บทบาทเบื้องหลังนี้ยิ่งตอกย้ำถึงความเคารพที่วงการฟุตบอลมีต่อเขา เขาเป็นมากกว่านักเตะ แต่เป็นแบบอย่างของผู้นำอย่างแท้จริง ในช่วงท้ายอาชีพ เบ็คแฮมย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง แม้จะอายุเกือบ 40 ปี แต่เขายังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ เขาช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ด การอำลาครั้งนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาและเสียงปรบมือจากแฟนบอลทั่วโลก ตลอดอาชีพค้าแข้ง เบ็คแฮมลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษถึง 115 ครั้ง เขาเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษอยู่นานหลายปี และเป็นแรงบันดาลใจให้รุ่นน้อง เขาไม่เคยยอมแพ้ แม้จะเจอกับคำวิจารณ์หรือความผิดหวังใด ๆ เขาเป็นนักเตะที่เล่นด้วยหัวใจมากกว่าแค่ฝีเท้า นอกสนามฟุตบอล เบ็คแฮมคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จและสไตล์ เขากลายเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ระดับโลกนับไม่ถ้วน จากเด็กยากจนในลอนดอน เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นไอคอนระดับโลก ทุกการปรากฏตัวของเขาคือแรงบันดาลใจและเรื่องราวให้จดจำ เขาใช้ชื่อเสียงของตัวเองเพื่อการกุศล และช่วยเหลือเด็กๆทั่วโลก เขาเป็นทูตยูนิเซฟ และเดินทางไปหลายประเทศเพื่อส่งเสริมการศึกษาและกีฬา การกระทำเหล่านี้สะท้อนถึงหัวใจอันยิ่งใหญ่ของเขา เขาใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากกว่าแค่เป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ หลังแขวนสตั๊ดเขายังไม่หยุดบทบาทในวงการฟุตบอล เขาก่อตั้งสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกสหรัฐ นี่เป็นอีกก้าวสำคัญของเขาในการยกระดับวงการฟุตบอล เขานำประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดชีวิตมาปั้นทีมใหม่ให้เติบโต ครอบครัวของเขาคือพลังสำคัญในชีวิตเสมอ เขาเป็นพ่อที่ทุ่มเท และสามีที่ใส่ใจวิกตอเรียเสมอมา ลูกๆของเขาเริ่มเดินตามรอยในวงการฟุตบอลและแฟชั่น ครอบครัวเบ็คแฮมจึงเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่น และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เบ็คแฮมได้รับเกียรติจากหลายสถาบันทั้งในอังกฤษและระดับโลก เขาได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากราชวงศ์อังกฤษ ได้รับเชิญให้ร่วมพิธีสำคัญระดับชาติ และเป็นแบบอย่างของพลเมืองดี เขากลายเป็นผู้คนที่ประชาชนให้เคารพและศรัทธา ชื่อของเขายังคงปรากฏอยู่ในสื่ออย่างต่อเนื่อง เขาเป็นที่ปรึกษาให้ทีมฟุตบอลหลายทีมทั่วโลก ยังมีโครงการเกี่ยวกับเยาวชน กีฬา และการศึกษาในหลายประเทศ ทุกย่างก้าวของเขาคือบทพิสูจน์ว่า ความดีและความตั้งใจไม่เคยล้าสมัย สารคดีชีวิตของเขาถูกสร้างขึ้นหลายครั้งทั้งจากฝั่งอังกฤษและต่างประเทศ เรื่องราวของเขานังเป็นที่กล่าวขานในหนังสือและงานเขียนต่างๆ ชีวิตของเบ็คแฮมเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่เริ่มต้นจากศูนย์ เขาพิสูจน์แล้วว่าความฝันนั้นเป็นจริงได้หากไม่ยอมแพ้ แม้จะห่างจากสนามฟุตบอลไปนาน แต่ชื่อเสียงของเขาไม่เคยจางหายไป เขายังมีแฟนบอลทั่วโลกที่รักและติดตามเขา เขาคือสัญลักษณ์ของความสุขเมื่อได้เล่นฟุตบอล และเป็นตัวแทนของยุคทองในวงการลูกหนัง เดวิด เบ็คแฮมไม่ใช่แค่ตำนานนักเตะ แต่เป็นตำนานของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เขาพิสูจน์ว่าความพยายามและความอ่อนน้อมสามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ จากเด็กชายธรรมดาสู่คนที่ทั้งโลกต้องรู้จัก เขาไม่เคยเปลี่ยนความเป็นตัวเอง เขาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของนักฟุตบอล และทำให้โลกรักในกีฬาอีกครั้ง เบ็คแฮมจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่มีฝันกล้าเดินตามเส้นทางของตัวเอง
สำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ